สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดี FC สวัสดีพี่น้องเราทุกท่านนะฮะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องวุฒิชัยอะไหล่ยนต์วุฒิชัยของถูก เช่นเคยครับ มาครับ วันนี้ผมพา FC เราพาพี่น้องเรามาอยู่ที่จังหวัดชัยภูมินะครับ ผมจะพาพี่น้องเรามาดูนะฮะรถแมคโครนะครับเขาบอกว่าเป็น โกเบ Mark Two เหรอ แต่ผมดูรูปมันไม่ใช่ Mark Two แล้วเนี่ยเป็น Mark Three อะไรประมาณนี้นะฮะหรืออาจจะเป็น Mark Two ต้องดูชัดๆก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องเราไปดูนะครับ ว่ามันเป็นแบบไหน สภาพยังไงสภาพต้องตัดหรือต้องขายเป็นคันนะครับ ก็เหมือนพามาเที่ยวแหละวันนี้นะฮะพามาที่จังหวัด ชัยภูมิอำเภอแก้งคอนะครับอำเภอแก้งคอนะครับ ถึงไหนแล้วเนี่ยอ๋อถึงอ่ะ ก็เมื่อกี้ผมออกจากช่องสามหมอแล้วเขาเรียกช่องสามหมอเนาะ มาครับเดี๋ยวผมพาไปดูว่าสภาพเป็นแบบไหนอะไรยังไงยังไงเราไปดู ขับต่อไปอีก2 กิโลเมตรเราไปดูรถกันเลยครับผม ใกล้จะถึงจุดหมายแล้วนะครับ
เรียกอะไรเนี่ย
โอ้ย ถ้าภาษาอีสานบ้านเฮากันแล่นพาปลาพาดงมาพี่น้อง
เขาเลี้ยงไหมไหมยาย จะไกลขนาดนี้เนี่ย
อยู่ไหนอะ ยังไม่เจอเลย
ไม้ท่อ
สรุปก็คือ FC เราพี่น้องเราครับ ผมน่าจะหลงทางนะ
ลงทาง
GPS อาจจะพามามั่วนะผมว่าเนี่ย
ลงทางเหรอพ่อ
งั้นเดี๋ยวเราถามเดี๋ยวถามเจ้าของเขาก่อน จากที่หลงทางมาไกลครับ มาเจอแล้วครับทีนี้ มานี่ครับรถ
น้องฟางเห็นยัง
เจอแล้วเจอแล้ว
แล้ว เป็นไงมะโคตักดิน
นั่นไงแม่โคใช่ไหมน้อง
ใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่ครับสิลูก เจอแล้วครับ
นี่มันตักดินได้นี่
สภาพ
ทำนั่นเพิ่นกางเต็นท์นอน
เนาะ
สภาพตัด
เฮ้ย
นี่ครับ
นั่นมันเต็นนี่หว่า
เต็นท์นอน
เฮ้ย
โอเคครับเดี๋ยวยังไงผมพา FC เราพาพี่น้องเราลงดูรถไปเราไปดูรถกันนะฮะนี่เจอแล้วเจอแล้วในที่สุดก็เจอครับ จากที่หลงทางมาเยอะมากนะครับหลงทางมา 2-3 ครั้ง แล้วก็โทรหาเจ้าของเขาจนมาเจอที่นี่นะครับ ไปเราลงไปดูรถกันครับผม
ไมโครสวยจังเลย
อ่ะมาดูครับมาดู อุ้งขีนะครับ ดูครับมาดูครับมาดู คอ ดามแล้วดามอีก <laughs> ดูครับ อ๋อสภาพก็น่าจะต้องตัดแล้วครับผมว่า นะฮะ สภาพก็ไปทางเขา ดูครับ แต่ก็ซื้อครับซื้อไปตัดนะฮะ ข้างลงข้างล่างอย่างว่าครับ เก๋ง control ถือว่าโอเคอยู่ คอครับปะแล้วปะอีกเชื่อมแล้วเชื่อมอีกครับ FC เราพี่น้องเรานะฮะ โซ่ ใบ โซ่ก็เนาะ ทำไมขนาดนี้เขาก็ไม่ขายเป็นเรื่องธรรมดา ไป เดี๋ยวขึ้นข้างบนไปดูเครื่องกัน แล้วเราดูการทำงานเดี๋ยวผมจะให้เขา มาลองนะครับมาลองให้นะฮะ เดี๋ยวขึ้นข้างบนไปดูเครื่องก่อนครับ หาทางขึ้นก่อน บอครับบอ อ่ะเดี๋ยวผมขึ้นข้างบนก่อนนะ อ่ะมาดูเขาลองนะครับ หมุนสวป เดิน หมุนแล้ว เดินครับ หมุน บอไปยังครับแค่ขับได้ แต่เร็วนะ หมุนเร็วนะผมว่า สวบ อ่ะเดี๋ยวบอกเขาก่อน ข้ามล่องตัวเดินนะข้ามหมุนตัวเดิน อ่ะโอเคผมดูแล้วนะครับก็ไม่นี่เท่าไหร่เดี๋ยวไปให้ช่างทองลองต่อที่ร้านอ่ะเดี๋ยวผมคุยราคากับแม่เขาก่อนนะครับ อ่ะโอเคครับเรียบร้อยครับผมคุยราคากับแม่เขาแล้วนะน้องฟาร์ม มาสวัสดี FC หน่อยลูกเร็ว อ้วนเล่นดินแล้วทีนี้ไอ้ <laughs> อ่ะโอเคครับคันนี้เดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านนะก็สภาพก็ไม่เท่าไหร่แต่ผมชอบกระบอกนะซีลเขาน่าจะทำใหม่ซีลไม่รั่วเลยนะครับ boom arm สรุปไม่สวยไม่ผ่านนะครับ boom arm สรุปไม่สวยไม่ผ่านหัวเก๋งถือว่าใช้ได้เลยนะครับ นี่ดู เฉียบ เดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านหัวเก๋งถือว่าใช้ได้ก็ไม่ถึงกับสวยนะแต่ก็ถือว่าใช้ได้ครับ เขามัดติดแล้วมั้งเนี่ยตัวรถมัน นะฮะ กระจกครบนะหัวเก๋งนะ หัวเก๋งกระจกครบตัวเดินโอเคนะครับ กระจกครบนะฮะตัวเดินโอเคครับผม โซ่ใบน่าจะ ใบได้อยู่แต่โซ่ไม่สวยนะครับ เครื่องถือว่าโอเคนะฮะ เครื่องถือว่าค่อนข้างที่จะใช้ได้เลยนะครับ ดู รอบคันอีกครั้งหนึ่ง เนี่ย เรียบร้อยนะครับ ก็ไปเจอกันที่ร้านเดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้วนะฮะ ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะวุฒิชัยอะไหล่ยนต์วุฒิชัยของถูก ถูกจริงการันตีจากผมวุฒิชัยอะไหล่ยนต์นะ 0879519226 095 664 3826 วุฒิชัยอะไหล่ยนต์กาฬสินธุ์ชื่อนี้การันตี ความถูกอยู่แล้ว เดี๋ยวไปดู ที่ร้านอีกสัก 2-3 นาทีให้ช่างทอน หมุนหมุนเดินเดินค้ำโชว์อีกหนึ่งครั้งเดี๋ยวไปดูที่ร้านครับผม อ่ะมาครับ ย้ายมาถึงร้านแล้วนะฮะก็ย้ายมาถึงเมื่อคืนนะครับพอผมซื้อเสร็จปุ๊บผมก็ ให้รถสไลด์นะครับไปย้ายเลย <laughs> ไม่ใช่รถสไลด์ รถเทรลเลอร์นะครับรถหางลากอะไปย้ายนะครับเดี๋ยวให้ช่างทอนดูก่อนผมข้องใจว่ามันเป็น Mark 2 หรือ Mark 3 นะครับเอาแบบชัวร์ๆถ้าพูดผิดไปแล้วเดี๋ยว FC เราพี่น้องเราจะหัวเราะเยาะเอา <laughs> เพราะว่าถ้าเป็น Mark 3 มันก็เหมือนมีสีเหลืองถ้าเป็น Mark 2 มันก็เหมือนมีสีเขียวอะไรยังไงเนี่ย ผมก็ไม่แน่นเรื่อง พวกแมคโครซะด้วยดินะฮะความรู้ไม่เยอะนะครับแต่ก็พอเล่าให้ FC เราเล่าให้พี่น้องเราฟังได้นะครับ เบื้องต้นเอาเป็นเบื้องต้นเอา เห็นไหมช่างทอน อยู่ฟังคุณเปล่าบ้างดู เอาไม่ว่ามันจะเป็นทูหรือทีก็ช่างมันเถอะ ผมคิดว่ามันทีอ่ะนะฮะผมคิดว่ามันทีผมคิดว่า Mark 3นะครับตัวเนี้ย แต่ก็มีคนบอกว่ามันเป็น Mark 2แต่ผมดูมันเหมือน Mark 3อ่ะไม่ว่าจะเป็น Mark ไหนก็ช่างแต่ผมว่าเฟรมข้างล่างมันไม่สวย อาจจะเป็นอะไรตัดละตัวนี้ใครอยากได้อะไรชิ้นไหนทักมาครับทักมา เดี๋ยวผมจะให้ช่างทอนเดินเข้าไปเก็บแล้วก็หมุนวิววิ่งให้ดูนะครับอ่ะ เดี๋ยวบอกช่างทอนก่อน ทอน ไม่เห็นสั่งมัน ย่างเข้าไปเก็บหลังร้านหมุนวิ่งวิ่งโชว์ดูอ่ะโชว์ดิ อ่ะช่างทอนจัดการครับ ตึงเดียวมันจะติดไหมถอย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  นี่ครับเจ้ายักษ์เขียวจอดคู่กันสองคันครับวันนี้ เอา เครื่องติดง่ายใช่ปะ <laughs> ดูครับ เป็นเรื่องอยู่นะ เป็นเรื่องอยู่นะ ได้เรื่องครับ ตัวเดินดีอยู่นะ วี โอเคอยู่นะเนี่ยผมว่า โอเคอยู่ครับ มันหมุนคล่องนะฮะ นี่ครับดู คล่องอยู่นะครับ ระบบขุดระบบโยก โอเคครับ นี่ดูครับ ดูตัวเดิน เดิน ปึ๊บ ปึ๊บ ฝั่งนี้ เรียบร้อยครับ ตัวเดินไม่มีปัญหานะครับ ดูฝั่งนู้นครับทีนี้ ฝั่งนี้ครับ เช็คระบบตัวเดินสองฝั่ง ตัวเดินไม่มีปัญหาครับแบบนี้ ตัวเดินไม่มีปัญหาครับอ่ะโอเค ผ่านครับ เดินทางมาถึงท้ายคลิปละฝากทุกท่านกดไลค์นะฮะ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ วุฒิชัยอะไหล่ยนต์ วุฒิชัยของถูก ถูกจริงการันตีจากผมวุฒิชัยอะไหล่ยนต์นะ 0879519226 0956643826 วุฒิชัยอะไหล่ยนต์กาฬสินธุ์ชื่อนี้การันตีความถูก ขอบพระคุณทุกท่าน มาก ๆ ครับ